มีกินน้ำเข้าไปปั๊บไตเก็บไม่ไหวไตจะทำที่เหมือนเขื่อนคอยปิดเปิดน้ำอุจจาระปัสสาวะเราถ้าไตเราพร่องไตเราเกิดมีปัญหาปั๊บเดี๋ยวเข้าไปกินน้ำปั๊บเดี๋ยวเข้าไปฉี่เดี๋ยวฉี่เขื่อนทำงานไม่ดี
ค่ะฟังหมอแดงวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าคนที่มาหาแล้วบอกว่าเป็นโรคกระดูกทับเส้นเนี่ยหมอแดงจะหาให้เจอก่อนว่าเป็นกระดูกทับเส้นจริงๆหรือเปล่า
เช็คก่อนครับเช็คก่อนตามที่ผมว่าแล้วนะนอนให้นอนกับพื้นนะแล้วก็ลองยกเท้าขึ้นซิ
เช็คก่อนใช่ไหมคะเช็คร่างกายก่อน แล้วก็ให้ยก อ๋อค่ะ
ยกขึ้นไหวไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวถ้าหากว่ายกขึ้นได้ถึง90องศาผมฟันธงเลยนะว่า
ว่าไม่ใช่กระดูกทับเส้นก็ต้องไปรักษากันอย่างอื่นไป
ไม่ใช่แล้ว คุณเข้าใจผิด ใช่นะฮะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระดูกทับเส้นต้องใช้เวลารักษานานหน่อย
ไม่ใช่ แล้วก็ นานหน่อยนานหน่อย
ค่ะ
นานหน่อยแต่ก็มันก็ช่วยได้ความปวดต่างๆนี่ให้เลือดลมเดินก็ได้ดีขึ้นมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นโดยไม่ต้องผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรากินยาสมุนไพรช่วยบ้างช่วยบ้างนั่นเอง
ค่ะงั้นก็ต้องมาถามวิธีรักษาละถ้าเกิดว่าหนึ่งถ้าเจอว่าไม่ใช่กระดูกทับเส้นแต่ว่าเกิดจากอาการเรื่องพฤติกรรมอะไรเนี่ยหมอแดงจะรักษายังไงคะ
สิ่งแรกที่เคยทำคือเราต้องเอาของเสียออกก่อน
โดยการ
ขับถ่ายโรคขับถ่ายดีไหม
ระบบขับถ่ายอ๋อ
นะปกติคุณ ถ่ายวันละกี่ครั้ง
วันละครั้งหนึ่งค่ะ
คุณทานอาหารกี่ครั้ง3 มื้อ
โอ้บางทีก็มากกว่าค่ะ
ใช่ถ้าทำไมเราถ่ายครั้งเดียวล่ะถ่ายครั้งเดียวนี่ปกติไหม
อืม
ถ่ายครั้งเดียวนี่เป็นเพียงเรียกว่าพอใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ปกติเราทานอาหาร3 เวลาเราควรถ่ายสัก 2-3 ครั้ง15 ชั่วโมงถ้าไม่ถ่ายนี่นะฮะ
อืม
ร่างกายเราจะเกิดปัญหาและสารพิษในเกิดในร่างกายเรา
ค่ะ
ถ้าหากว่ามีเวลาจริงถ้าหากว่าไม่ถ่ายจริงๆผมแนะนำว่าใช้ดีท็อกมั่งใช้ยาระบายอย่างอื่นมั่ง
อืม ค่ะ
ใช้ดีท็อกนี่มันสะดวกสบายเราจะถ่ายเราจะทำตอนไหนที่สะดวกก็ได้
ค่ะ
การที่เป็นกระดูกทับเส้นหรือว่าเป็นปลอมๆเนี่ยนะสิ่งแรกต้องทำคือต้องถ่ายให้ได้ก่อน
ค่ะ อ๋อ
นะเอาออกของเสียออกก่อน
ค่ะ
เอาของเสียเอาลมเอาอุจจาระเอาเสมหะออกจากร่างกายเราเพราะสิ่งที่เราแน่นอยู่ข้างในเนี่ยนะลมถ้าอัดแน่นขึ้นมา
ค่ะ อืม
คุณตาเห็นลูกโป่งไหมลูกโป่งถ้ามันแข็งได้ก็เพราะลมอัดแน่น
ค่ะ
นั้นกระดูกสันหลังเราจะแข็งจะเจ็บเพราะลมที่อัดแน่นขึ้นไปเลย
ก็เพราะลมอ๋อ ค่ะ
เราต้องค่อยๆปล่อยลมออกก่อน
ค่ะ
ค่อยๆปล่อยลมให้หลังเรานิ่มให้ร่างกายเรานิ่มลงนิ่มลง
ค่ะ
เลือดลมเราจะได้ไหลเวียนได้ไงครับนะเส้นลมปราณเราจะได้ไหลเวียนได้เมื่อไหลเวียนได้ปั๊บ
อืม ค่ะ
อาหารหรือเลือดเราก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายเราก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ต้องถ่ายก่อนสองเสียออกอันที่สองคือ
แล้วทำอะไร
ต้องทำให้กระเพาะของท่านนี้ย่อยให้ได้ดี
อืม
ดูแลอาหารดูแลน้ำ ดูแลการกินให้ดีว่าการกินน้ำการกินอาหารได้ถูกต้องถูกเวลาถูกการไหม
ค่ะ
นะน้ำเย็นเยอะเกินไปไหมน้ำอัดลมนี่เยอะไหม
อืม
สำคัญอีกตัวหนึ่งฮะที่ทำให้เราย่อยไม่ได้
ค่ะ
นมครับ
อ๋อใช่บางคน
นมเนี่ยนะฮะ
กระเพาะย่อยนมไม่ได้
คนเอเชียเราเนี่ยนะไม่มีเอนไซม์ในการย่อยนมส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็นมเนี่ยมันมีสารที่เรียกว่าเป็นความหนืดความข้นที่เข้าไปในขวางกั้นเลือดลมเรา
อืม
ถ้ากินนมไปเยอะๆก็อาจบังเกิดปัญหาขึ้นมาได้เพราะว่ามันไม่ย่อยมันอืดแน่น
ค่ะ ค่ะ
น้ำเย็นนะตัวหนึ่งนมตัวหนึ่งและสารที่เป็นเมือกเป็นมันเนี่ยก็ ของแข็งๆของที่ย่อยยากพยายามอย่าให้เยอะนัก
ค่ะ
ตอนที่เรามีปัญหากับระบบย่อยเรา
ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องของกระดูกทับเส้นนะคะหาสาเหตุให้เจอก่อน
นะ ฮะเสร็จ
แล้วก็ปรับพฤติกรรมด้วย
ปรับพฤติกรรม
นะคะ
ต่อมาเราก็การนวดบำบัด
นวดอ๋อนวดเริ่มจากเท้าด้วยหรือเปล่าคะ
นะจากเท้าครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
ให้การหมุนเวียนเลือดลมเราดี
ค่ะ
นะแต่ถ้าหากว่าเรา นวดเท้าเสร็จใช่ไหมก็อาจจะประคบ
อืม
เพื่ออะไรฮะประคบเนี่ยเราก็จะประคบนะประคบเท้าส่วนใหญ่แล้วประคบเส้นนี้นะประคบเนี่ยเพื่อให้ความร้อนนะตัวยาเนี่ย
อ๋อทั้งหลังเลยใช่ไหมคะ
ฮะมันเข้าไปตรงนี้นะฮะเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันจะไล่ลมไล่ความชื้นออกทำให้เลือดลมเราวิ่งได้ไหลเวียนได้เมื่อลมไหลเวียนได้มันก็ทำให้เซลล์ตรงนี้มันฟื้นตัวขึ้นมาได้
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็ค่อยดีขึ้น
ค่ะ
ลมออกไปปั๊บของนี่เราขยับเคลื่อนได้
ค่ะ
ลมเนี่ยบางครั้งมันเหมือนกับหอกธนูนะฮะมันแหลมมันคมมันแข็งมากเสียบจึ๊กไปติดเลยนะโดยเฉพาะสลักเพชรตรงนี้นะถ้าลมเข้ามาเสียบตรงนี้นะครับปั๊บ
อ๋อ ค่ะโอ้โห
ยกไม่ขึ้นเลยครับเดินไม่ได้เลยนะฮะเขาจึงเรียกว่าลมเสียดสลักเพชร
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ตรงนี้ฮะเกิดปัญหามาก
ค่ะ
นะกลายเป็นเขาจะตีความหมายว่าเป็นกระดูกทับเส้นในหมดเลย
ค่ะ นี่คือโรคกระดูกทับเส้นที่ไม่ใช่กระดูกทับเส้นจริงๆสามารถรักษาได้ปรับพฤติกรรมแล้วก็มานวดบำบัดผ่อนคลาย
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่ตอนนี้เยอะมากๆนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
มากๆเลย
ถ้าเป็นกระดูกทับเส้นจริงๆนี่ก็รักษาได้แต่ต้องใช้เวลานานกว่านั้นนะคะ
ครับผม
นี่เป็นความรู้จากหมอแดงนะคะหาสาเหตุให้เจอแล้วก็รักษาตัวเองให้หายเพื่อที่จะมีชีวิตได้ตามปกติเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราแนะนำหนังสือดีๆเล่มนี้ค่ะมหัศจรรย์ธรรมชาติบำบัดนะคะเป็นหนังสือที่อยากจะแนะนำหมอแดงเขียนเองใช่ไหมคะ
ครับผมหยิบขออนุญาตหยิบนะครับอาจารย์
ได้ค่ะดีค่ะช่วยกันแนะนำนะคะ
นี่นะนี่นะให้คุณตะให้คุณตะ
ค่ะหมอแดงเขียนเองนะคะหนังสือเล่มนี้เพราะสุขภาพดีคือที่สุดปรารถนาของทุกคนถึงเวลาแล้วที่คุณจะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองมหัศจรรย์ธรรมชาติบำบัดด้วยนะคะนี่เป็นหนังสือที่ฝากไว้ค่ะหาซื้อได้ที่ C1 Book Center B2S แล้วก็แผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หมอแดงและตะนารากรติยายนลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันเสาร์หน้า 10:50 น.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ